สวัสดีครับวันนี้น้องเฟซกับปอฟิต เขาก็จะมาทำปั๊มไข่กันแหนมรอบนะครับ
ว่าไข่เจียวเนาะ
สูตรเด็ดนะครับ
วันนี้ตามไข่ ปักโทไปตองขนาดนั้นเลย
ก็เห็นได้อากาศละ
แล้วด้าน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 นี้ถูกไหม ด้านนี้กันด้านนี้ อืม ลองกดเข้าไป
ป้าเฟ่เขาลองต่อไข่ได้ก่อนครับ
ได้กะมันจะต่อไข่กะ
ปั๊บปั๊บตอนนั้นจะไปต่อไข่แล้วกระเด็นเลยครับ
กระเด็นเลยครับ ดูไฟกันได้กะ โอ้โห ยังไงเลย ค่อยเบาๆไปเบาๆเลยครับ เอาต่อไข่น้องเพชรต่อไข่ ค่อยๆตอกตอกน้องเพชรมุมนี้ก็ได้
ก็เจเล็บครับ
บออันนี้ก็ได้มุมกระลุกตอกนะ
โอ้เวลาตกตอกต้องเจเล็บดึงออกมาเดี๋ยวป้าป้าตอกก็ไปด้วย
นี่นะ
แล้วก็
เล็บยักษ์ออกมา อ่า
อ๋อ ไปติดต่อ เออ
อืมเขิน
เออไปใหญ่ไปใหญ่คือ หัว
เล็บเล็บเล็บเออยักษ์ อืมแล้วก็แล้วก็ยักษ์เออบีบีออก นั่นแหละเออ ไงก็
นายกเตก็เจ็บเจ็บหน่อย ทำทำข้างแรงมันก็เจ็บเจ็บไปล้างมือ
เอา เดี๋ยวล้างมืออย่างเอาเอาห้าแกนกันนะ
ครับแม่เขาร้องสองแกนไปแล้ว เออว่าสามแกนไปร้องสอง
สวัสดีครับ กระทะลมร้อนแล้ว อืม อืม
ป้าขอก้นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าปรุงกันเนาะ แป๊บนึงแป๊บนึง
บอกเขาจะทำจะ
อ้าว อันนี้ใส่น้ำมันหอยสักหนึ่งช้อน
แล้วผมเมื่อกี้คืออย่างไร
อ่ะอันนั้นคือผมความความอร่อย
แล้วบอกคนรู้อ่ะ
นี่คือผงความอร่อยไง เป็นสูตรสูตรลับของป๊า
รสดีครับ ครับ
ได้เลย
บอกของเฮกวะ พอคนดูสูตรแล้วป้าไปยอมบอก
อ๋อโอเค เป็นยังครับผมเป็นยัง นี่สัก หนึ่งช้อน
ขยับเข้ามา
อุ่นกระลุกอย่าไปใกล้ล่ำควัน ตีตีไข่มันเข้ากันนะลูกตีตีเดียว อืม น้องเฟซจะตีอะไรกัน เนี่ยนี่ลูกเดี๋ยวป้าตีตีพอแล้วแรงนะ ตีไข่มันเข้ากันก่อน ตีไข่มันเข้ากัน นี่ลูก ก็บอกพอละมันเข้ากันละ เฟซเดี๋ยวก็ค่อยขูดอีกนะลูก ขูดอีกเด้อ
น้ำมันน้ำมันเหลวหมดแล้ว
ค่อยขูดเพราะตอนนี้มันมันกระทะเริ่มร้อน ก็ได้ลูกก็ได้
ไปหิม
ลองไฟแห้งตัวขยับออกลูก เก้าอี้หัก เดี๋ยวเก้าอี้หัก เก้าอี้หัก เออครับ เฟซดิ ตัวใส่เชื้อเพลิง ป้าควันขนาดไหน เก้าอี้หักเลยไม่ได้ตั้งหมาย ได้ได้แล้วลูก อืม เอาเฟซบังตัวบังกล้อง ตัวตัวบังกล้องหมดเนี่ย เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ อู้ สุดท้ายร่อน อร่อยนะครับปาล์มไข่สมหน้าปาล์มไข่นะครับ เดี๋ยวจะให้น้องเฟซแซ่บๆก็แล้วกันนะครับ ท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวให้น้องเฟซแซ่บๆ